สวัสดีค่ะ ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องอาชีพนะคะ คือจริงๆเพิ่งเริ่มต้นมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อทางสมาธิแล้วก็จิตนะคะ ก็คือหลังจากที่ได้อ่านหนังสือของคุณดังตฤณเกี่ยวเรื่องเตรียมเสบียง หลังจากที่อ่านแล้วก็วางไม่ลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มแบบ เริ่มต้นเรายังอาจจะนั่งสมาธิยังไม่ได้ เราก็เลยแบบพยายามรักษาศีลห้า แต่ก็มาเกี่ยวกับอาชีพของเราคือโดยปกติเนี่ย เราขายสินค้าอุตสาหกรรมเราก็จะมีไว้ลายบ้าง
อืม
เราก็เริ่มคิดว่า
อืม
เอ๊ะ ตรงนี้มันจะ <coughs> เราจะปรับยังไง และปัจจุบันเราเริ่มขายไส้กรอก เราก็เริ่มกลับมาคิดว่าเรามีเบียดเบียนสัตว์ด้วยหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เราเกิดอาการ ฟุ้งซ่าน แล้วบางทีจะทำก็ไม่ มันเหมือนกับจะไปไปไม่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ตรงนั้นแหละ ที่ที่ผมอยากจะบอกว่าอาการรักษาศีลห้าของคุณมันเจืออยู่ด้วยความกังวล คุณไม่สบายใจอยู่ทุกวัน ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ไอ้สิ่งนี้มันเป็นไปเพื่อเกื้อกูล กับความเจริญก้าวหน้าทางชีวิตตามวิถีทางของพุทธหรือเปล่า เรื่องแรกเลยเรื่องการพูด ที่ว่าบางทีมันจะต้องปรุงแต่งอะไรไปอย่างเงี้ยนะ ในเรื่องของการโฆษณารู้ๆอยู่ มันเป็นเรื่องของการสร้างภาพ มันเป็นเรื่องของการที่เอาแง่ดีมาพูดให้มากที่สุดเอาแง่เสียไปซ่อนให้มากที่สุด นะ ทุกคนรู้ความจริงตรงนี้ โลกปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครโง่กว่าใครหรอก รู้หมดแหละว่าเออ ไอ้ที่ต้องทำเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละตามวิถีทางนะ วิธีที่คุณจะสบายใจขึ้นได้ก็คือนะถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปนั้นน่ะเป็นโทษกับใครหรือเปล่า อันนี้ คุณฟังดีๆนะ ผมไม่ได้พูดแง่ที่ว่าคุณจะต้องโกหกแค่ไหนคุณจะต้องสร้างภาพยังไง คุณจะบิดเบือนความจริงคุณจะเอาความความจริงส่วนหนึ่งไปซ่อนหรือว่าเอาความจริงส่วนหนึ่งมาขยาย แค่ไหน แต่ผมพูดว่าที่คุณคิดที่คุณพูดไปในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นโทษกับใครขนาดไหน ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน มันไม่ได้ทำให้เขากินเข้าไปแล้วชักแงกแงกน้ำลายฟูมปาก ตรงนั้นเนี่ย มันก็ สมควรแก่การที่จะสบายใจได้แล้วว่าเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเขา ไม่ได้ไปเอายาพิษไปโปรย ให้กับคนหมู่มาก ไม่ได้ทำโฆษณาขึ้นมาเพื่อหลอกให้คนไปกินยาพิษ แค่นี้มันนับว่าเป็นความสบายใจในขั้นของศีลข้อปาณาติบาตได้แล้วคุณไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้ทำร้ายใครด้วยยาพิษ นะ เอ่อส่วนที่ว่ามันมีความหม่นมัวมีมลทินอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องวจีสังขารคือมันเป็นวจีวจีทุจริตอยู่บ้างคุณก็ถามตัวเองว่าวจีทุจริตนั้นเนี่ยนะเอ่อคุณ มีเจตนาหนักแน่นแค่ไหน ที่จะกุเรื่องขึ้นมานะหลอกลวงชาวบ้านเขาหรือเปล่า มันไม่มีหรอกการโฆษณานะคุณจำไว้เลยนะ มันไม่มีหลอกลวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีแค่ว่าปรุงแต่งมากหรือปรุงแต่งน้อย มันมีแค่ว่าขยายมากหรือว่าซุก ไว้แค่ไหน นะ ส่วนนั้นเนี่ย มันเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าฆราวาส จะต้องดำเนินไปพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้นะ ฆราวาสเป็นเส้นทางมาแห่งธุลีคือคืออยากเยื่ออยากใย นะฝุ่นธุลีเนี่ยในความ ความมีมลทินทั้งหลายนะ ไม่มีใครหรอก ในเพศฆราวาสที่ไม่มีมลทินแม้แต่ผมเองก็ตาม คุณสำรวจไปทุกอาชีพ มันเป็นทางมาแห่งมลทินได้หมดจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ถ้าคุณสบายใจแค่ว่าคุณไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้เบียดเบียนใครด้วยยาพิษถ้าคุณสบายใจแค่ว่าคุณไม่ได้โกหกร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเอาบางส่วนมาพูด นั่นก็เรียกว่า อย่างน้อยที่สุดถึงคุณไม่ได้เอ่อสะอาดบริสุทธิ์เป็นพระนะ แต่แน่นอนคุณไม่ใช่โจร คุณไม่ใช่พวกสิบแปดมงกุฎ คุณยังอยู่ในร่องในรอยของความอยากจะรักษาศีลอยู่ มีแก่ใจรักษาศีลเนี่ย แค่นั้นเนี่ยนะมันเป็นมันน่าจะเป็นเหตุพอเพียงให้เกิดความสบายใจขึ้นได้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ถึงกับยับยั้งเส้นทางมรรคผลหรอก มันไม่ถึงกับยับยั้งเส้นทางไปสวรรค์หรอก ทุกอย่าง มันเป็นไปเพื่อเลี้ยงชีพ แล้วก็การเลี้ยงชีพของคุณเนี่ย ก็ ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแบบกติกาโลกพูดง่ายๆว่าไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแค่นั้นเนี่ยสมควรที่จะพอใจได้แล้วนะครับ
<coughs> ขอถามต่ออีกนิดนึงนะคะตะกี้ที่ถามว่าพอดีกำลังเริ่มธุรกิจอีกอันนึงคือผลิตไส้กรอกคือเราต้องใช้ เนื้อหมูอันเนี้ยมันคือมันต้องใช้เนื้อหมูจำนวนมากเราเบียดเบียนสัตว์อะไรหรือเปล่าคะ
คุณคุณก็ตอกย้ำนะ เพราะตอนแรกผมก็อุตส่าห์เลี่ยงแล้ว อ่ะถ้าจะให้ถ้าจะให้พูดตามตรงมันมีคือพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ในเอ่อมิจฉาเอ่อเอ่อในวณิชสูตรนะบอกว่าที่เป็นมิจฉาวานิชเนี่ยมันมีเรื่องของการค้าเนื้อ นะ เอ่อแต่ของคุณเนี่ยมันอยู่ปลายทาง คือคือคือถ้าฆ่าสัตว์เนี่ยลงฆ่าสัตว์เนี่ยมันเป็นมิจฉาวานิชแน่นอนแต่เรื่องขายเนื้อเนี่ยมันอยู่ปลายทางมันรับมาถ้าคุณไม่มีใจยินดีเนี่ยมันก็ไม่เข้าไปเต็มๆหรอกในวงจรตรงนั้นคุณอยู่ที่ปลายทางคุณไม่ได้อยู่ที่ต้นทาง นะ เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยคุณไม่ได้ฆ่าใคร คุณรับศพมานะ รับศพมาปรุงแต่งจัดการให้มัน เป็นไปยังไงตามวิถีโลกนะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปสั้นๆสำหรับคุณเนี่ยสบายใจเถอะ มันอยู่บนเส้นทางความสว่างได้อยู่บนเส้นทางสวรรค์นิพพานได้โดยไม่มีอะไรที่มาขัดขวางซะทีเดียวนะครับ แล้วก็อยากจะบอกพูดเผื่อทุกคนด้วย ยุคนี้ชอบกันจังเลยทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปแช่งพวกนักร้องดาราเขานะบอกว่าเนี่ยไปนรกแน่นอนพระพุทธเจ้ายืนยันไว้คือพระพุทธเจ้ายืนยันไว้เนี่ยท่านท่านคือคุณต้องเข้าใจนะว่าคนที่ไปทูลถามท่านเนี่ยว่าอาชีพของเขาจะได้ไปสวรรค์หรือเปล่าเขาเป็นดาราเป็นถ้าเปรียบปัจจุบันก็ประมาณว่าตลกคาเฟ่เนี่ย นะเขาเขาแสดงเขาแสดงลิเกตลกละครตลกอะไรแบบนี้ให้คนหัวเราะแล้วเขาเชื่อว่าการทำให้คนหัวเราะเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เป็นบุญ เพราะว่าคนมีความสุขกัน เอ่อเขาเขาเชื่อว่าเขาได้ไปเป็นสหายแห่งเทวดาแน่นอน ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเขาจะได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นไหนพระพุทธเจ้าตรัสห้ามนะในครั้งแรกบอกว่าอย่าถามเลยอย่าพูดเรื่องนี้เลย เอ่อในในคนนั้นก็ถามอีกซ้ำนะแบบคุณนี่แหละ <laughs> นะ ถามว่าเขาจะได้ไปสวรรค์ชั้นไหน พระเจ้าตรัสห้ามเป็นครั้งที่สอง ก็ติดใจถามอีกคราวนี้คือชักชักกระวนกระวายบอกว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้ถามไม่ให้ถามหมายความว่าไงก็เลยทูลถามซ้ำบอกว่าเนี่ย ที่เขาทำอาชีพอยู่ทุกวันเนี่ยเขาเชื่อนะว่าเขาทำให้ทุกคนมีความสุขได้หัวเราะ เขาอยากรู้ว่าผล ที่ได้ทำอย่างนี้ไปเนี่ยมันจะได้ไปเกิดเป็นอะไร พระพุทธเจ้าก็เลย จำใจตอบ พระพุทธเจ้าจำใจตอบนะจำพระทัยตอบ ไม่ใช่แบบ ที่มาเล่นกันทางอินเทอร์เน็ตอยู่อย่างนี้ไปตั้งกระทู้เลยบอกว่าดารากับนักร้องไปนรกแน่ นะ ไม่ใช่นะคือจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นเงื่อนไข ว่าถ้าหาก คนเนี่ยเขามีราคะอยู่แล้วเขามีโทสะอยู่แล้วแล้วเราไปทำอาชีพที่ไปกระตุ้นให้เกิดราคะหนักขึ้นโลภะหนักขึ้นโทสะหนักขึ้นเนี่ย มันจะเป็นไปในทางดีได้อย่างไรอาชีพของคุณจะมีความสว่างเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ คือบางทีมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวด้วยอย่างดาราเนี่ยคุณเปรียบเทียบดูบางคนพูดจาหยาบคายหยาบโลนอยู่ตลอดเวลา บางคนพูดยุ ให้คนเนี่ยทำผิดและเห็นเป็นเรื่องตลกอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ดาราบางคนเนี่ยแสดงเป็นพระก็มีทั้งชีวิตแสดงเป็นพระอยู่เรื่องเดียว นะ มันต่างกันนะแม้แต่เป็นดาราแม้แต่เป็นนักร้องคุณถามด้วยว่าเป็นนักร้องเฮฟวี่เมทัลเป็นนักร้องร็อกหรือว่าเป็นนักร้องไทยเดิม มันมีข้อแตกต่าง คนที่เล่นดนตรีไทยเนี่ยไปสวรรค์กันเยอะแยะเลย ดนตรีไทยเป็นดนตรีที่กล่อมให้ใจเนี่ยมันเป็นกุศล มันฟังแล้วสว่างคือเคลิ้มก็จริงหยาดเยิ้มก็จริงแต่มีความสว่าง ต่างจากดนตรีร็อกดนตรีร็อกรากของมันเนี่ยมาจากซาตานนะ คุณลองไปเสิร์ชหาดูได้เลยคำว่าร็อกกับซาตานเนี่ยมันมาคู่กัน อ่าเนี่ยไม่ไม่พูดรายละเอียดก็แล้วกันอ่ะขอคำถามต่อไปเลยครับเชิญครับ ครับเชิญครับ อ่าถามเลยก็ได้ครับ ผมผมคงได้ยินเนี่ยจริงๆมีไมค์อยู่ข้างหลังจะจะช่วยหยิบนิดหนึ่งได้ไหม